สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมา แบ่งปัน นะครับในเรื่องของวิธีการโพสต์ใบสมัครงานทางเพจ Facebook ของเรานะครับ ก็คลิปนี้ผมจอนันทวันทัศกุลนะครับ ก็จะพามาทำโพสต์ใบสมัครงานกันเลยนะครับ โอเคครับอันดับแรกครับเข้าไปที่ตัวจัดการเพจของเราก่อนเนาะ นะครับเข้าไปครับ พอเราเข้าไปที่ตัวจัดการเพจนะครับกดตรงไอ้ จุดจุดเก้าจุดเนี้ย นะครับกดเข้าไปนะแล้วมันจะมีรูปกระเป๋างานอยู่เนาะ กดเข้าไปที่รูปกระเป๋างานครับ โอเค พอมันมาอยู่หน้านี้มันจะมีคำว่าสร้างอยู่นะครับ อ่ากดเข้าไปครับ อ่าถ้าเข้ามานะครับถ้าเพจไหนนะครับมันขึ้นสีแดงก็แสดงว่า ใบสมัครงานเราเต็มนะครับมิฉะนั้นเราต้องรอให้มัน พ้นไปก่อนสามสิบวันนะครับแล้วหลังจากนั้นเราถึงจะมาโพสต์ได้นะครับพอเราโพสต์ได้เสร็จนะในคลิปนี้ก็จะแนะนำวิธีการต่อใบสมัครงานด้วยเลยนะครับอันดับแรกพอเราเข้ามาที่หน้านี้นะครับกดไปที่ตำแหน่งงาน โอเค พอกดไปที่ตำแหน่งงานนะครับ อ่าเราก็จะใส่คำว่า พาร์ทไทม์นะครับ อยู่ที่บ้านอะไรเนี้ย นะ ซึ่งผมคัดลอกไว้ในคลิปบอร์ดแล้วเนาะนะครับ อ่า นะครับก็จะใส่คำว่าพาร์ทไทม์ทำคู่กับงานประจำได้อยู่บ้านเลี้ยงลูกก็ทำได้นะครับโอเค เราก็กดยืนยันไปครับ อ่าพอกดยืนยันนะครับทีนี้มาใส่ตรงคำอธิบายงานครับ พบคำอธิบายงานนะครับอย่างที่ ผมบอกเนาะนะครับรายละเอียดในส่วนเนี้ยนะครับ ผมจะใช้ ผมจะใช้คอนเทนต์นี้ประจำนะครับเพราะว่า Facebook มันอนุญาตเนาะ ลองใช้ รายละเอียดอย่างอื่นแล้วนะครับมัน มันไม่ work มันไม่ผ่านนะครับพอมันไม่ผ่านมันก็จะปิดกั้นเพจของเรานะครับอ่าผมก็จะเปลี่ยนจาก แผนกประชาสัมพันธ์เป็นรับสมัคร นักประชาสัมพันธ์นะครับ INDEEM รับสมัครสมาชิกสำหรับคนที่ปกติเล่น Facebook ไลน์ YouTube TikTok Google รับอายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไป รับทุกจังหวัดนะครับ บริหารงานโดยคุณก้องอัครรัตน์นิติพลเจ้าของรายการอายุน้อยร้อยล้านนะครับ ไม่จำกัดวุฒิ ไม่ต้องมีประสบการณ์ ไม่ต้องเดินทางไปอบรม ไม่จำเป็นต้องขาย ไม่ต้องสต็อกสินค้า สอบถามข้อมูลทักแชทครับ INDEEM Project นะครับ โอเค ต่อไปนะครับ เราก็จะใส่ประเภทเงินเดือนเนาะ กดเข้าไปที่ประเภทเงินเดือนแล้วเราก็เลือกนะครับ ต่อวันนะ ส่วนเงินเดือนขั้นต่ำ เงินเดือนขั้นสูงไม่ต้องไปใส่นะครับ ทีนี้ตรงตำแหน่งที่ตั้งนะครับ เราเลือกเลยว่าเราจะยิงไปที่จังหวัดไหนนะครับ โอเค อันนี้ผมจะเลือกไปที่อุดรก็แล้วกันนะครับ ลองไปที่อุดรกันเนาะ อุดรธานีนะครับ อ่า มันก็จะมีให้เราเลือกแบบนี้นะครับ เราก็จะเลือกใน ในที่มันเขาให้เรากำหนดนะครับ ผมก็จะเรียก อ่า ศุภาลัยเบลล่าอุดร เชียง เชียงยืนอุดรอะไรเงี้ยนะครับ เราก็เลือกว่าหรือจะเอาหนองบัวอุดรอะไรเงี้ยก็ได้นะครับ อ่า ผมเลือกเคหะอุดรสาม สามพร้าวก็แล้วกันนะครับ อืม นะ แล้วก็เลือกไปแล้วก็กดยืนยันครับ เสร็จปุ๊บนะครับ มาบรรทัดนี้นะครับ ประเภทงานประจำนะครับ ให้เปลี่ยนเป็นงานพาร์ทไทม์นะครับ ใบรับสมัครอีเมลไม่ต้องใส่นะ แล้วเราก็จะเปลี่ยนรูปภาพครับ อัปโหลดรูปภาพนะครับ อ่า ก็จะหา คอนเทนต์ที่มันโดนๆหน่อยเนาะ เอาที่มันมีความน่าเชื่อถือก็จะเป็นรูปของคุณก้องนะครับ อ่ะ ผมเลือกรูปนี้นะครับ แล้วก็กดเรียบร้อยนะครับ ก็รอให้มันอัปโหลดรูปภาพก่อนสักพักหนึ่ง โอเค เห็นไหมครับ เนี่ยมันจะโฟกัสอยู่ตรงเนี้ย มันจะมีคำว่า ห้าพัน ถึง สี่หมื่น บาทต่อวันนะครับ นี้เลื่อนลงไปครับ จะมีนะครับ ที่เขาเขียนว่าเพิ่มคำถามที่กำหนดเองนะครับ กดเข้าไปครับ แล้วเราก็ใส่ข้อความอิสระนะ ใส่ข้อความอิสระปุ๊บ เราก็จะใส่แบบนี้นะครับ ตรงนี้ผมก็จะลบออกนะครับ อ่า นะครับ ตรงนี้ก็จะปึ๊บขึ้นมานะครับ เราก็จะใส่คำว่าสวัสดีครับ สนใจงานเสริมใช่ไหมครับ ฝากชื่อ ไอ ดี ไลน์ ไว้นะครับ ทางเราจะติดต่อกลับไป กลับไปครับนะ ทางเราจะติดต่อกลับไปครับ โอเคนะครับ แล้วก็กดเรียบร้อยนะครับ กดเรียบร้อย อ่า เราก็จะมาตรวจสอบว่า เออ โอเค ถูกต้องไหม รูปภาพโอเค งานพาร์ทไทม์ ตำแหน่งที่ตั้ง ต่อวันรายละเอียดนะครับ อ่า พอเราใส่เสร็จปุ๊บ เราก็จะกดคำว่าโพสต์ครับ อืม รอสักพักหนึ่งนะครับ รอสักพักหนึ่ง โอเค พอมันมาหน้านี้ เราก็จะกดคำว่าเรียบร้อยนะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นการโพสต์ใบสมัครงานนะครับ โอเค นะ โอเค นี้กดออกไปก่อนนะครับ ทีนี้เราจะเข้าไปที่ Facebook นะครับสำหรับการต่อใบสมัครงาน มันจะมาแจ้งเตือนที่นะครับ การแจ้งเตือน Facebook ของเรานะครับ มันจะมาแจ้งเตือนที่ Facebook ของเรา อ่า เราก็จะเลื่อนดูเมื่อกี้มันแจ้งเตือนแล้วอยู่ตรงไหน อ่ะ เนี่ย เพจเนี้ยมันจะบอกว่าใบสมัครพาร์ทไทม์ของเรานะ มันหมดอายุไปแล้วนะครับ เนี่ย พอเรากดเข้ามาเห็นไหมครับ มันจะมีคำว่าต่ออายุใบสมัครงาน แต่เราอย่าเพิ่งกดต่อนะครับ อย่าเพิ่งกดต่อ กดคำว่าแก้ไขก่อนนะครับ กดคำว่าแก้ไขก่อนจะต่อนะ มันจะโผล่มาหน้านี้ ไอ้ตำแหน่งนี้มันจะหายไป ให้เราใส่ตำแหน่งใหม่ก่อนนะครับ ให้เราใส่ตำแหน่งใหม่ก่อน อ่า ใส่เหมือนเดิมนั่นแหละนะครับ อ่า งานพาร์ทไทม์ทำคู่กับงานประจำก็ได้ อยู่ที่บ้านเลี้ยงลูกก็ทำได้นะครับ อันนี้นะ ผมก็จะเอามาไว้ที่คลิปบอร์ดนะ เดี๋ยวผมจะทำคลิปนะครับ การใช้คลิปบอร์ดมาฝากนะครับ ก็กดติดตามไว้ทาง channel นะครับ อ่ะ นี่เจอแล้วนะครับ พาร์ทไทม์นะ เสร็จปุ๊บ เราก็เลื่อนมารายละเอียดใส่เหมือนเดิมนะครับ รายละเอียดไม่ต้องไปแก้มันนะครับ สิ่งที่เราจะแก้คือเปลี่ยนพิกัดครับ อ่า ใบเก่ามันจะลงที่สงขลาใช่ไหม ทีนี้ผมจะเปลี่ยนไปที่ อ่า เปลี่ยนไปที่ไหนดี สุราษฎร์ก็แล้วกันเนาะนะครับ เอ้ย ไปที่นครศรี โอเค นครศรี นครศรีธรรมราชนะครับ โอเค ผมจะยิงไปที่เทศบาลเลย เทศบาลนครศรีธรรมราชนะครับ อ่า มันขึ้นแบบนี้แล้วเราก็กดยืนยันนะครับ พอกดยืนยัน อ่า เราก็จะมาดู อ่า เปลี่ยนรูปภาพนิดนึงนะครับ กดแก้ไข แล้วก็อัปโหลดรูปภาพนะครับ อืม ก็จะไปหารูปภาพที่มันมีคอนเทนต์ที่โชว์ในเรื่องของรายลงรายได้นะครับ นะ ถ้าจะให้ดีก็คือเน้นรูปของคุณก้องนะครับเน้นรูปของคุณก้องนั่นแหละดีที่สุดแล้ว นะครับ อืม อ่ะเป็น work from home ดีกว่า นะครับเปลี่ยนใหม่บ้าง นะครับ เรียบร้อย รออัปโหลดอ่าเห็นนะมันก็จะมีในเรื่อง สี่ร้อยถึงสี่หมื่น บาทต่อวันเน้นให้มันเห็นนะครับตัวรายได้นะมันจะเป็นจุดดึงดูด นะครับ ทีนี้นะครับเราก็มากดแก้ไขตรงข้อความอิสระนะครับ เหมือนเดิมครับผมก็จะลบตรงไอตัวสนใจนี่ออกก่อน นะ ปึ๊บนะครับ ติดต่อกลับไปครับ อ่า เห็นไหมสวัสดีครับสนใจงานเสริมใช่ไหมครับฝากชื่อ ไอ ดี ไลน์ ไว้นะครับทางเราจะติดต่อกลับไปครับ เสร็จแล้วเราก็กดเรียบร้อยครับ ก็เลื่อนดูเหมือนเดิมครับเราก็เลื่อนดูตรวจสอบความเรียบร้อยว่าเออมีตรงไหนที่เรายังไม่ได้ใส่ไหมอะไรยังไงนะครับเสร็จปุ๊บเรากดบันทึกครับ อ่ากดบันทึก อ่ะ อันนี้เกิดข้อข้อผิดพลาดก็แสดงว่า มันไม่อนุญาตนะครับเราก็ตกลงไป นะถ้ามันไม่อนุญาตก็ตกลงไปเราก็จะกดยกเลิก ทีนี้เราก็มาลองต่อมันใหม่ นะครับ ปุ๊บ อ่ะมันจะขึ้น ก็รอให้มันขึ้นอ่ะแสดงว่ามันยังไม่ยอมให้เราต่อนะครับถ้ามันยังไม่ยอมให้เราต่อนะ ก็ ก็ค่อยกลับมาแก้มันวันหลังนะครับค่อยๆกลับมาแก้มันวันหลังอันนี้สาธิตเผื่อมันเจอต่อนะครับเราก็เข้าไปต่อทางนะครับการแจ้งเตือนนะครับการแจ้งเตือนมันจะแจ้งเตือนลงมาแบบนี้ครับ มันจะแจ้งเตือนเรามาเนาะเหมือนอย่างเนี้ย เหมือนอย่างเนี้ยผมก็ต่อไปแล้วเรียบร้อยก็ต่อแบบเหมือนวิธีเหมือนเมื่อกี้นั่นแหละนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ แบ่งปันนะครับประมาณเท่านี้นะครับกดติดตามกด Subscribe ช่อง Channel INDEEM Team เอาไว้สำหรับผมจอห์น นันทวันทัศกุลนะครับก็ ขอ จบคลิปนี้เพียงเท่านี้เอาไว้ติดตามคลิปวันใหม่ นะครับในวันถัดๆไปจะทำคลิปดีๆมาฝากกันนะครับขอบพระคุณครับ